สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็สิมาผัดฟักแม้วเนาะ ใส่หมูเนาะพี่น้อง หมูเฮากะนี่ละ เนื้อหมูนี่ละ เอามาหั่นๆ แล้วก็ฟักแม้วก็หั่นให้เรียบร้อยเนาะพี่น้อง เอามาผัดเนาะพี่น้องเนาะ ตั้งกระทะให้ร้อนแล้วพี่น้อง ใส่กระเทียม 2 หรือ 3 กลีบก็ได้พี่น้อง แล้วแต่มักเนาะ บ่มักก็บ่ต้องใส่หลายเด้อพี่น้อง ให้พอมันหอมแหน่จักหน่อย ดับกลิ่นคาวให้มันหอมเนาะ เวลาผัดเรียบร้อยพี่น้อง อันนี้เฮาก็ใส่เป็นกระเทียมกลีบใหญ่เนาะ เรียบร้อย กระทะเดือดและกระทะร้อน เฮาก็เอาหมูที่เฮาเตรียมไว้น่ะลงมาผัดพี่น้อง โดยการผัดให้มันสุกก่อนเด้อพี่น้อง ค่อยเอาฟักแม้วลงไปเนาะพี่น้องเนาะ ฟักแม้วก็จะเป็นลูกฟักแม้วสดเนาะพี่น้อง อันนี้ก็ลูกก็งามๆ แหน่สองลูกเนาะพี่น้อง อันนี้ก็รวนหมูเหมือนกันให้มันสุกซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ค่อยเอาฟักแม้วลงเด้อพี่น้อง อันนี้เฮาก็ผัดหมูให้เฮาเรียบร้อยแล้วให้มันสุก แล้วก็ค่อยเอาฟักแม้วตามลงไปเนาะพี่น้อง นี่เรียบร้อยแล้ว หั่นเตรียมไว้เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าผู้บ่มักเปลือกมันก็ปอกเปลือกมันออกจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ มันจั่งสิบ่แข็งนะจักหน่อย บ่ปอกก็ได้ มันสิออกหวานๆ เด้อพี่น้อง รสชาตินางก็สิเป็นหวานๆ แซ่บดีตั๊วพี่น้อง ราดข้าวสวยฮ้อนๆ เนาะพี่น้อง แซ่บๆ อันนี้เฮาผัดให้สุกเนาะพี่น้อง ปรุงรสด้วยน้ำมันหอยเนาะพี่น้อง น้ำมันหอย ซอสปรุงรสทั่วไปแหละพี่น้อง ใส่น้ำตาลนะจักหน่อย ตัดให้มันออกมาหวานๆ นะจักหน่อย สิแซ่บแล้วพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อพี่น้อง ฝากเบิ่งฝากแยงให้เด้อจ้า ขอบคุณจ้า